สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูนิสารัตน์พานสง่าหรือเรียกสั้นๆว่าครูมุกก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนชุมชนวัดบางไกรในศิลพิบูลวิทยาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้มีทั้งหมดสองหัวข้อด้วยกันหัวข้อที่หนึ่ง สมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุ และหัวข้อที่สองจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ หนึ่ง สมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุ วัสดุที่ใช้ทำเป็นวัตถุนะคะที่ทำเป็นของเล่นของใช้มีหลายชนิดเช่นผ้าแก้วพลาสติกยางไม้อิฐหินกระดาษโลหะ วัสดุแต่ละชนิดน่ะจะมีสมบัติที่สังเกตได้ต่างกันเช่นสีความนุ่ม ความแข็ง ขรุขระ เรียบใสยืดหดได้บิดงอได้สมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุแต่ละชนิดอาจเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้ ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มได้ดังนี้ ผ้า สมบัติของผ้า เป็นวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มเรียบยืดหดและบิดงอได้เล็กน้อยนิยมนำไปตัดเย็บขึ้นรูปได้ง่ายซักง่ายแห้งเร็วเช่นกระเป๋าตุ๊กตาเสื้อผ้าเป็นต้นค่ะ แก้วสมบัติของแก้วเป็นวัสดุที่โปร่งใส ผิวเรียบทนต่อรอยขูดขีดและความร้อนความเย็นนิยมนำไปทำเป็นขวดบรรจุภัณฑ์แก้วน้ำอุปกรณ์วิทยาศาสตร์หลอดไฟเป็นต้นค่ะ พลาสติกสมบัติของพลาสติกเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาไม่นำความร้อนน้ำซึมผ่านไม่ได้ราคาถูกนิยมนำไปทำเป็นเก้าอี้บรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆเป็นต้นค่ะ ยางสมบัติของยางมีความยืดหยุ่นดีบิดงอได้นุ่มผิวเรียบไม่นำไฟฟ้ากันน้ำได้เช่นลูกวอลเลย์บอลลูกโป่งรองเท้ายางเป็นต้นค่ะ ไม้สมบัติของไม้เป็นวัสดุที่มีความแข็งทนทานยืดหดและบิดงอไม่ได้เช่นของเล่นเฟอร์นิเจอร์หรือภาชนะที่ใส่อาหารที่ทำมาจากไม้ค่ะ กระดาษ สมบัติของกระดาษ เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ซับน้ำได้ดี ฉีกขาดง่าย เช่น ลังกระดาษ ภาชนะใส่อาหาร ของเล่นเป็นต้นค่ะ โลหะ สมบัติของโลหะ เป็นวัสดุที่มีความแข็ง มีความทนทาน ผิวมันวาว นำความร้อนและไฟฟ้าได้ดี เช่น เครื่องครัว จักรยาน เครื่องมือช่างเป็นต้นค่ะ สอง แบบฝึกหัดท้ายบท มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ข้อ ข้อที่หนึ่ง ยกตัวอย่างวัสดุที่มีความแข็ง และนำไฟฟ้าได้ สอง ยกตัวอย่างวัสดุที่สามารถบิดงอได้ สาม ยกตัวอย่างวัสดุที่ยืดหดได้ สี่ ยกตัวอย่างวัสดุที่มีความโปร่งใส ห้า วัสดุที่ใช้ทำเป็นเสื้อกันฝน อ่า ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์ แล้วถ่ายรูปส่งลงไลน์ในไลน์กลุ่ม มาหาครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชาได้นะคะ อ่า สำหรับชั่วโมงนี้ ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาตั้งแต่ขั้นต้นแล้ว สามารถย้อนดูนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ไม่เข้าใจหรือคุณครูพูดเร็วไปในประโยคไหน นักเรียนสามารถกลับมาดูได้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ ก็หมดเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในชั่วโมงคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ